และแพ็คข้อเสนอ E นะครับ ซึ่งประกอบด้วยโรนัลโด เมสซี่ และใครต่างๆนานาครับ นักเตะรางวัลชมเชยนะครับ อยู่ในนี้หมดแล้วครับผม ว่าแล้วเราไปตามหาโดเมสซี่กันดีกว่าครับผม ด้วยงบประมาณ ห้าพัน เอฟ ซี Point ว่าแล้วไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ข้อเสนอพิเศษ E นะครับ ก็ให้ซื้อ สิบ ครั้งนะครับ สิบแถมหนึ่งนั่นแหละนะครับ โดยสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราใช้สูตร สาม สาม สอง สอง สาม อ่า สาม สอง สอง สาม ครับ ซึ่งก็ได้ผลประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแพ็ค E รู้สึกมันจะแบบประกอบไปด้วยแบบนักเตะที่น่าจะรวมแล้วล่ะนะครับ รวมแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นแบบแค่สัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งนะโอกาสที่เราจะได้ของรางวัลดีๆ มีไหม อาจจะมีอยู่นะครับ อาจจะมีอยู่ มา สองแพ็คแรกก่อนนะครับ ไปก่อนเลยครับ สองแพ็คแรกของเรา สอง สาม สาม สอง ฮะ ก็อยากจะได้ใครที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สักคนนะครับ เปิดมาตั้งแต่ A B C D E โอ้โห ห้าแพ็คแล้วนะมีถ้ารวมรวมก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับทุกคนนะครับ ที่เราเปิดแพ็คนี้ทุกสัปดาห์เลยครับ และนักเตะที่วอล์กมาวันนี้ไม่มีเลยครับผม จัวมีมาชีหนึ่งตัวนะครับมา สามเลยครับผม สามเลย หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ด เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เป็นไปได้นะมาเราต้องเคลียร์สต็อกอีกแล้วล่ะนะครับ รู้สึกว่าคลังเราจะใกล้ๆกับ พันสองร้อย อีกแล้ว และนักเตะที่จะวอล์กในรอบนี้นะครับ ก็คงจะต้องเกริ่นนำไปก่อน เขาคนนี้เคยค้าแข้งที่แมนยู เรอัลมาดริด อัลนาเซอร์ จูเวนตุส นะฮะ เขาคนนั้นคือใครไปไม่ได้ครับผม ไปเลยอือหือ สองสามแล้วนะ สองสาม ยังไม่รวมสามสองหลังนะ โอมาเชมาอีกตัวหนึ่งฮะ มักเชลาโน่มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะขอดูนิดนึงนะ เต็มยังเต็มยัง ยังไม่เต็มเดี๋ยวเสียวาบ ขอขอขอนี่แป๊บหนึ่งฮะเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่นิดนึง เดี๋ยวมันก็เตือนเรา เดี๋ยวมันก็เตือนเราอ่ะ อันนี้แป๊บหนึ่ง โอเค สักคนสักคง สองสามสามสองอ่ะ เอาวะ สองสามสามสองอ่ะสามใช่ไหมอันนี้ต้องสามดิ สาม ไปฮะข้อเสนอพิเศษ E รอบนี้ทำถึงหรือเปล่า รอบนี้นะครับ เมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์เกริ่นนำไปเยอะมากนะฮะ โอ้เอามามาอ่าคนนี้นะครับที่จะมาในรอบนี้นะครับผมเขาเป็นนักเตะที่มีพลังแฝงที่เป็นวันขับนะครับ เคยอยู่บาร์เซโลนามาก่อนนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับล่าสุดนี่ก็ไปที่ ไปที่ อะไรวะ <laughs> เฮ้ย เราจะจำชื่อ ทีมนี้ไม่ได้หรอ ไมอามี่อินเตอร์ไมอามี่ครับผม สโมสรที่สามของเขาครับ เขาคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับผมนั่นก็คือ ซี เอ็ม โอชิโนชิโนล่าว่ะ โอ้ฟานเดอร์เบก <laughs> โอ้ไม่ต้อง walk ก็ได้หรอกมั้ง ถ้าจะมาแค่นี้ฟานเดอร์เบก โอ้โห หมดแล้ว หมดตัวแล้ว ไม่มีใครมาเลย เอามาเอามา อ่าและนักเตะ รอบนี้นะครับผม คงจะต้องบอกว่าเขาคือนักเตะเทวดานะครับ เคยอยู่บาร์ซ่านะครับผมเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ บางคนก็บอกว่าสับพุ่งบางคนก็บอกว่าสับไม่พุ่งนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาคือเท้าห้าห้า ทั้งคู่นะครับ และนักเตะที่จะมานี่ครับคงจะต้องบอกว่า เป็นตำนานของ เนเธอร์แลนด์ครับ ไปชมกันเลยครับผม ไม่ walk เลยเหรอ โอ้ยไม่ walk เลยว่าโอ้คาตุโซ่ โอ้ย โอ้โห เกลือ เกลือจะจัด มานะฮะ และของขวัญพิเศษ E นะฮะผมต้องบอกเลยนะ คือถ้าร้อยสี่ตรงปกนี่คือแบบ เกลือจะจัดนะครับ ไม่เคยได้ร้อยเจ็ดเลย อี เอ เอาจริงๆ มาเถอะ นี่ครับอัลเบโต บุฟฟอน เบล มันดินี่ มาเถอะร้อยเจ็ดใครสักคนร้อยเจ็ดเถอะ โรนัลโด เมสซี่ก็ได้ โอ้ มามา โอ้ย ไม่รู้จะพึ่งพาใครดีวะ ช่วงนี้เกลือเกลือ ช่วงนี้ รู้สึกว่า เกลือจะ พอกตับพอกไต พอกทุกที่ทุกเวลานะครับ มา มันก็ต้องเปิดนะครับผม มันก็ต้องเปิดแล้วล่ะนะครับ เขาคือใคร บราซิล อาร์ ดับเบิลยู เฮ้ย บราซิล แชร์ซินโยว่ะ ใช่ไหม กาลินชา สองพันล้าน เฮ้ย เราเปิดได้นะครั้งหนึ่งนะ กาลินชาน่ะ พันห้าเท่านั้นเองครับผม ห้าพัน เอฟ ซี point เอ้ย แต่ได้หนึ่งร้อยหกอยู่นะ หนึ่งพันห้าร้อยล้านนะครับ ทุกคนครับ ถามว่าเป็นไงบ้าง มันก็ไม่แย่ มันก็ไม่แย่หรอกนะครับ อ่ะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ รอบนั้นเนี่ย เกือบแล้วไง อืม นะ ได้มาเชสองตัวนะครับ มาเชสองตัว กาลินชา ได้ฟันเดอร์เบกนะฮะ แล้วก็อะไรยุบยิบยิบย่อยต่างๆนานานะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับนะ แพ็คนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับ ดวงของเราแหละนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีกหนึ่งแพ็คแล้วกันนะ ความรู้สึกคืออยากเปิดว่ะ อยากเปิดจุง เดี๋ยวขอเคลียร์ พื้นที่นิดนึงนะ ฟอนต์ฟอน อ่ะเคลียร์นิดนึงเคลียร์นิดนึง อยากจะเปิดตรงนี้เหลือเกินนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่สี่พันใช่ไหมอ่ะอยากเปิดตรงนี้อยากเปิดตรงนี้ อ่าตรงไหนสองร้อยอ่ะสองร้อยอันนี้สองร้อยห้าแพ็คห้าแพ็ค อยากเปิดสอง อันนี้ไม่พอหรอกเพชรอ่ะไม่พอหรอกต้องใช้ เอฟ ซี point นะครับ มา หนึ่งพัน รอบนี้ ที่ไม่สามารถขายได้เลยนะ ไม่สามารถขายได้ด้วยนะ เขาจะออกมาเป็นใครกันบ้างนะผม รอบนี้ขอห้าแสนแล้วกัน รอบนี้ขอห้าแสนนี่คือนักเตะที่ไม่สามารถขายได้นะครับ แล้วก็เก้าสิบเก้าขึ้นไปนะครับผม เราจะเร่งนะครับ เพื่อที่จะเอาแต้มไป หนึ่งพัน ไปแลกนักเตะใครสักคน และนักเตะที่จะมาประจำรอบนี้ซื้อขายไม่ได้ เขาคือ ไป เขาคือไป เอาละ อังกฤษ ซี ดี เอ็ม ดีคาไลส์ เท่าไหร่ โอ้โหร้อยสามเท่านั้นเองครับ สูงสุดได้แค่ร้อยสามเท่านั้นเอง และผองเพื่อนร้อยสองนะครับ โอ้เก้าเก้าก็มีโอเพนด้า คอสตา เปดี้ คิมิช ดีคาไลส์นะครับผม ตัวนี้ดีกว่าเพื่อน สามสิบ แต้ม อันนี้ สิบ แต้ม ห้าสิบ แต้ม รวมกันสองคนนี้ก็ หกสิบ แต้ม พัน เอฟ ซี Point ได้มาแค่ หกสิบ แต้มเท่านั้นเองครับ เกิด เกิดจุดๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ นะ อ่า กับแพ็คข้อเสนอพิเศษ E นะครับผม ซึ่งเราเปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แม่เกลือทุกสัปดาห์เลย เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี นะครับ สวัสดีครับ